อากาศร้อนๆแบบนี้ค่ะ ไอติมโบราณ ไอติมไอติม ไอติมหลอดไอติมหลอด ชายแดนช่องเม็กยังมีขายอยู่ด้วยค่ะนี่ขายเท่าบาทจ้ะ
ไม้ละห้าบาท
ไม่ละห้าบาทเอาเน่มีน้ำยังเน่
มีหลายน้ำครับ
เอาน้ำแดง
น้ำหยังอีกครับ
เอาน้ำโค้ก เอาเอาน้ำใดๆก็เอาเลยจ้ะพ่อ เอาสีใหม่ โอเคนี่ไอติมโบราณไอติมโบราณไอติมหลอด ยุคสมัยนี้ก็ยังมีอยู่เด้อค่ะนี่ผู้ใดอยากกิน ล่ำลึกไว้เด็กผู้ใดเฒ่าแล้วอยากเป็นเด็กหน่อยมากินเด้อ
ครับผม
นี่ ไอติมน้ำแดง ชื่นใจ
เออ
เก้าบาท
ครับผม ไม้ละห้าบาท ครับ
ขอบคุณค่ะ อร่อยอร่อย นี่ ใครเคยกินยกเมื่อคืน ยกมาทุกคนเพราะว่าผู้ใดผู้ใดเคยกินแสดงว่าผู้นั้นเฒ่าแล้ว <laughs>